เอาละครับกราบที่ผมมาพบกันแล้วผมรับไม่ใจระบบขัดลอกพรสวรรค์นะผมวันนี้เป็นตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ถึงตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังต่อจากเมื่อวานเลยดีกว่าครับ ในโลกแห่งน้ำความแข็งแกร่งของสัตว์ในแหล่งน้ำนี้ไม่ได้อ่อนแอเลยพวกมันนั้นแต่ก็มีพลังต่อสู้ในขอบเขตบุรุษที่เต่าแต่อย่างไรก็ตามบุตรเทพเต่าที่สามารถเข้ามาในที่นี้ได้พวกเขาล้วนแล้วแต่เป็นบุตรเทพเต่าผู้ทรงอำนาจทั้งหมดดังนั้นสัตว์น้ำและแหล่งน้ำเหล่านี้จึงไม่สามารถที่จะเป็นคู่ต่อสู้ได้เลยและมันก็ถูกเหล่าบุตรเทพเต่าทำการสังหารหมู่เย่เทียนเองก็ได้ทำการสังหารสัตว์น้ำในแหล่งน้ำแห่งนี้ได้อย่างง่ายดายเพื่อทำการรวบรวมซากศพของพวกมันโลกแห่งน้ำนั้นเป็นขนาดใหญ่เป็นอย่างมากและมันก็มีสัตว์น้ำจากแหล่งน้ำมากมายแต่สัตว์น้ำในแหล่งน้ำเหล่านี้แม้พวกมันจะมีพลังต่อสู้ในขอบเขตบุรุษแต่ที่เต่าแต่ความสามารถในการใช้ชีวิตของพวกมันนั้นแย่ไปอย่างมากนอกจากนี้เนื่องมาจากความแข็งแกร่งของเราบุตรเทพเต่าผู้แข็งสุดนั้นแข็งแกร่งมากเกินไปดังนั้นสัตว์น้ำในแหล่งน้ำแห่งนี้จึงถูกล้างบางอย่างรวดเร็ววันต่อๆมาเย่เทียนก็ได้เดินทางมายังโลกแห่งดินพร้อมกับเราบุตรเทพเต่าผู้แข็งสุดคนอื่นและทันทีที่เขาเข้ามาอย่างที่แห่งนี้เขาก็สามารถสัมผัสได้ถึงการต่อสู้ของเราบุตรแห่งอาณาจักรครึ่งขั้นตุ้มผลกระทบอันน่าสะพรึงกลัวที่เกิดมาจากการต่อสู้ในยากาในที่ใดสักแห่งในโลกแห่งดินแห่งนี้ดังนั้นบรรพบุรุษที่เต่าผู้แก่สุดและบรรพบุรุษที่เต่าผู้จงโคพันจึงไม่กล้าที่จะเข้าใกล้การต่อสู้แห่งนั้นเพราะกลัวว่าพวกเขาจะรับผลกระทบจากพลังต่อสู้ซึ่งมันอาจจะสามารถสังหารพวกเขาได้ทันทีแต่ก็ยังมีบุตรเทพเต่าหลายคนที่สงสัยไปอย่างมากว่าทำไมบุรุษอาณาจักรครึ่งขั้นเหล่านี้จึงได้ทำการต่อสู้กันไม่จำเป็นต้องสงสัยเลยว่ามันจะต้องเป็นสมบัติที่มีมูลค่าสูงอย่างแน่นอนไม่เช่นนั้นไม่มีทางที่พวกเขาจะทำการต่อสู้กันเองในที่ไหนสักแห่งในโลกแห่งดินมันได้มีเม็ดทรายลอยอยู่ในอวกาศราวกับว่ามันนั้นกำลังผนึกพื้นที่แห่งนี้อยู่ซึ่งในเวลานี้ปราจารย์ชิงหลงและปราจารย์แห่งเต๋านิรันดร์ต่างก็ทำการแย่งชิงเม็ดทรายเหล่านี้และพวกเขาก็กำลังต่อสู้กันเพื่อสิ่งนี้ซึ่งมันได้ทำให้ความว่างเปล่านั้นแตกร้าวอยู่ตลอดเวลานี่มันไม่ใช่เม็ดทรายธรรมดาแต่มันเป็นเม็ดทรายแห่งดวงดาวทั้งหมดและสำหรับบุรุษอาณาจักรครึ่งขั้นเม็ดทรายเหล่านี้ถือว่าเป็นสมบัติที่แท้จริงเม็ดทรายดวงดาวทุกเม็ดนั้นสามารถช่วยให้บุตรอาณาจักรครึ่งขั้นทำลายพลังการของร่างกายได้และยังสามารถที่จะขัดเกลาร่างกายของบุรุษอาณาจักรได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งร่างกายระดับนี้ถูกเรียกว่าอาณาจักรร่างกายของทุกสรรพสิ่งซึ่งมันจะทำให้ความแข็งของพวกเขานั้นแข็งแกร่งมากกว่าบุตรอาณาจักรคนอื่นปราจารย์ชิงหลงนั้นสว่างมากอยู่แล้วแต่เขายังไม่ได้ควบแน่นอาณาจักรร่างกายทุกสรรพสิ่งดังนั้นเขาจึงต้องการที่ขอเอาทรายดวงดาวทั้งหมดตอนนี้ออกไป เพื่อทำลายพลังการของร่างกายและเข้าถึงอาณาจักรร่างกายทุกสรรพสิ่งและถ้าหากเป็นแบบนั้นความแข็งแกร่งของเขาก็จะพุ่งทะยานขึ้นซึ่งมันจะเกินกว่าขอบเขตประทุแห่งอาณาจักรครึ่งขั้นทั่วไปแต่ทรายดวงดาวหนึ่งหรือสองเม็ดนั้นมันยังไม่เพียงพออย่างแน่นอนดังนั้นเขาจึงต้องการที่จะแย่งชิงทรายดวงดาวทั้งหมดให้ได้มากที่สุดที่เขาจะสามารถทำได้แต่โดยไม่คาดคิดมันก็ได้มีเงาสีดำฉีกผ่านความว่างเปล่าและได้เอาเม็ดทรายดวงดาวทั้งหมดสามเม็ดออกไปซึ่งมันนั้นได้ดึงดูดความสนใจของทุกคนใครกันปราจารย์ชิงหลงโกรธไปอย่างมากและได้โจมตีคู่ต่อสู้ด้วยพลังโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวของเขาซึ่งมันนั้นเป็นที่รับตาต้องห้ามแต่มันก็ถูกคู่ต่อสู้สกัดกั้นไว้อย่างง่ายดายจะเห็นได้ชัดว่าคนผู้นี้ก็เป็นบุตรแห่งจากครึ่งขั้นอีกคนแต่ฝ่ายนั้นทำการปิดบังใบหน้าและออร่าลมหายใจของเขาไปดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถที่จะมองเห็นตัวตนของฝ่ายได้เลยหรือว่าเจ้าเป็นบุตรแห่งจากครึ่งขั้นของภูเขาโดฮามินปราจารย์ชิงดงได้กล่าวออกมาเพราะอย่างไรก็ตามคนคนนี้ไม่ได้ใช่ปราจารย์แห่งพระราชวังตาพัดแห่งสวรรค์แต่แน่นอนเขานั้นมั่นใจในเรื่องนี้ไปอย่างมากแต่เมื่อปราจารย์แห่งเตานิรันดร์ได้ยินสิ่งนี้เขาก็ได้กล่าวเยาะเย้ยออกมาทันทีอย่าได้กล่าวหามั่วๆออกมาออร่าของบุตรแห่งจักรผู้นี้นั้นดูไม่คุ้นเคยเลยเขานั้นไม่ใช่บุตรแห่งจักรครึ่งขั้นของภูเขาดอฮามินของพวกเราเพราะในภูเขาดอฮามินนั้นมันไม่ได้มีบุตรแห่งจักรครึ่งขั้นจำนวนมากนักเขาอาจจะเป็นคนของพระราชวังตาพัดแห่งสวรรค์ของเจ้าก็เป็นไปได้ทุกคนโปรดระวังด้วยเพื่อไม่ให้ผู้ฝึกตนของพระราชวังตาพัดแห่งสวรรค์ทำการโจมตีพวกเรามันไม่สำคัญว่าข้านั้นจะเป็นบุตรแห่งจักรครึ่งขั้นของกองกำลังใดแต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือข้านั้นมีคุณสมบัติที่จะสามารถเข้าต่อสู้เพื่อแย่งชิงเอาทรายแห่งดวงดาวของทุกสรรพสิ่งออกไปบรรพบุรุษอาณาจักรครึ่งขั้นผู้ลึกลับได้พูดออกมาแต่อาจารย์เจียงหลงนั้นกลับได้ตะคอกออกไปเย็นชาแต่เขาไม่ได้หยุดยั้งบทแห่จักรครึ่งขั้นผู้นี้แต่เขายังคงมุ่งมั่นที่จะแย่งชิงเอาทรายแห่งดวงดาวทั้งหมดจากที่อื่นในบริเวณนี้มันนั้นมีทรายดวงดาวไม่มากนักและบรรพบุรุษแห่จักรตอนนี้ก็ทำการแย่งชิงมันออกไปอย่างรวดเร็วสำหรับบุรุษอาณาจักรครึ่งขั้นการต่อสู้ในครั้งนี้ก็เพื่อต้องการที่จะแย่งชิงทรัพยากรเพราะการต่อสู้เป็นตายนั้นมันไม่มีทางที่จะรู้ผลกันได้ในเวลาอันสั้นดังนั้นพวกเขาจึงไม่เลือกที่จะต่อสู้กันอย่างจริงจังพวกเขานั้นทำเพียงพยายามค้นหาทรายแห่งดวงดาวทุกสรรพสิ่งในโลกแห่งดินนี้เท่านั้นส่วนพระบุรุษที่เต่าผู้แก่สูและบรรพบุรุษที่เต่าผู้จงคอพันจำนวนมากพวกเขายังไม่ได้ออกจากโลกแห่งดินเพราะพวกเขานั้นกำลังมองหาสมบัติในโลกแห่งดินดูเพราะท้ายที่สุดแล้ว สมบัติที่เราพุทธจักรครึ่งขั้นกำลังแย่งชิงกันอยู่นั้นก็อาจจะถือกำเนิดในบริเวณที่พวกเขาอยู่และถ้าพวกเขาพบเจอพวกเขานั้นไม่หวั่นที่จะส่งมอบมันให้แก่บุตรแห่จักรครึ่งขั้นเหล่านั้นท่านพ่อเราบุตรแห่จักรครึ่งขั้นเหล่านั้นทำการต่อสู้เพื่อแย่งชิงสมบัติอะไรอย่างนั้นหรือเย่ชิงเฉินได้กล่าวถามด้วยความสงสัยพ่อเองก็ไม่รู้เย่เทียนได้ทำการไสหัวแต่เราจำเป็นจะต้องระมัดระวังและพยายามอย่าเข้าไปใกล้เราบุตรอาณาจักรครึ่งขั้นเหล่านั้นเย่ที่สามารถที่จะขยายขอบเขตของพรสวรรค์ในการคัดลอกของเขาเพื่อทำการตรวจสอบบริเวณโดยรอบและเมื่อใดก็ตามที่เขาพบบุรุษอาณาจักรครึ่งขั้นที่กำลังใกล้เข้ามาเขาก็จะทำการหลบหนีออกไปพร้อมกับลูกชายลูกสาวของเขาแต่โดยไม่คาดคิดเย่เทียนได้เห็นเม็ดทรายลอยอยู่ในอากาศตรงหน้าของเขาซึ่งสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเขานั้นไม่สามารถที่จะรับรู้ได้เลยนี่มันคืออะไรกันเย่เทียนได้จ้องมองไปที่เม็ดทรายเม็ดนี้และเขาก็พยายามนึกถึงบันทึกที่มีความเกี่ยวข้องกับสมบัติที่คล้ายกันในใจของเขาหรือว่ามันคือเม็ดทรายแห่งดวงดาวทุกสรรพสิ่งเพราะในคลังสมบัติของภูเขารามินก็มีบันทึกเกี่ยวกับสิ่งนี้เย่เทียนกล่าวมาด้วยความตกใจทรายแห่งดวงดาวทุกสรรพสิ่งนั้นจะถือกำเนิดขึ้นในสถานที่ที่มีกฎเกณฑ์ต้องห้ามแห่งดินและมันจะต้องใช้เวลาหลายพันล้านปีในการควบแน่นให้มันถือกำเนิดขึ้นมาซึ่งมันนั้นทรงคุณค่าไปอย่างยิ่งและในโลกภายในของอินทรีทองคำวยุทธมินก็สามารถให้กำเนิดทรายแห่งดวงดาวทุกสรรพสิ่งขึ้นมาได้ดังนั้นในเวลานี้ในที่สุดเย่เทียนก็สามารถเข้าใจแล้วว่าทำไมบทแห่จากเครื่องขั้นเหล่านั้นทำการต่อสู้กันมันจะต้องเป็นเพราะทรายแห่งดวงดาวทุกสรรพสิ่งอย่างแน่นอนเพราะเพียงแค่ครอบครองทรายแห่งทุกสรรพสิ่งมันก็ยังพอแล้วที่ทำให้ดาวบนแห่จากเครื่องขั้นเหล่านั้นสามารถทำลายขีดจำกัดของร่างกายของพวกเขาได้และก้าวเข้าสู่อาณาจักรร่างกายทุกสรรพสิ่งซึ่งมันก็หมายความว่าความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นจะเหนือกว่าบทแห่จากครึ่งขั้นคนอื่นซึ่งระดับพลังของพวกเขานั้นจะแตกต่างกันไปอย่างมากเดนเย่เทียนจึงพยายามที่จะบีบอัดเม็ดทรายดวงดาวทุกสรรพสิ่งพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะนำมันออกไปจากนั้นก็นำมันเข้าสู่จาวานขนาดเล็กภายร่างกายของเขาซึ่งขั้นตอนตอนนี้ใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นและก็โชคดีที่ไม่มีบุตรอาณาจักรครึ่งขั้นอยู่ในบริเวณนี้ไม่เช่นนั้นพวกเขาก็คงจะพยายามที่จะแย่งชิงเม็ดทรายดวงดาวทุกสรรพสิ่งด้วยความเร็วสูงสุดของพวกเขาอย่างแน่นอนทรายแห่งดวงดาวจำนวนไม่ถ้วนนั้นไม่สามารถรับรู้ด้วยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์แต่มันสามารถสังเกตเห็นด้วยตาเท่านั้นดังนั้นบุตรอาณาจักรครึ่งขั้นเหล่านั้นจึงไม่ได้มีความได้เปรียบไปกว่าเรามากนักเพราะพวกเขานั้นคงจะสามารถค้นหาทรายแห่งดวงดาวทุกสรรพสิ่งได้อย่างช้าๆเท่านั้นการต่อสู้ของหน้านี้ของเราบทแห่จากเครื่องขั้นนั้นได้กระจายออกไปเป็นวงกว้างดังนั้นเราจะสามารถคาดเดาได้ว่าในทุกพื้นที่ของโลกแห่งดินนั้นมันคงจะมีการถือกำเนิดของทรายแห่งดวงดาวทุกสรรพสิ่งอยู่เย่เทียนเองก็ต้องการทรายแห่งดวงดาวทุกสรรพสิ่งเช่นกันแต่เขาไม่ได้มีวิธีที่จะหาทรายดวงดาวทุกสรรพสิ่งได้ดังนั้นเมื่อเวลาผ่านไป มันก็ได้มีบุตรเทพเต่าผู้แก่สุขและบุตรเทพเต่าผู้จงโคพันจำนวนมากขึ้นในโลกแห่งดินแห่งนี้เพราะข้อมูลของเม็ดทรายทุกสรรพสิ่งนั้นได้ไหลออกมาดังนั้นมันจะทำให้พวกเขาเข้ามาเพื่อมองหาเม็ดทรายทุกสรรพสิ่งด้วยเช่นกันแต่โดยไม่คาดคิดพรสวรรค์ในการคัดลอกของเดทีก็สามารถจะไปถึงการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตในโลกแห่งดินแห่งนี้และด้วยคำแนะนำของพรสวรรค์ในการคัดลอกเขาจึงได้เรียนรู้ตัวตนของสิ่งมีชีวิตตัวนี้อาสูรทรายแห่งดวงดาวนี่คือสิ่งมีชีวิตที่มีระดับเทียบเท่ากับพระพุทธเจ้าซึ่งสิ่งมีชีวิตตัวนี้มันมีลักษณะคล้ายคลึงกับทรายแห่งดวงดาวทุกสรรพสิ่งและดูเหมือนว่ามันจะมีความเชื่อมโยงที่คล้ายคลึงกันแต่อย่างไรก็ตามอาสูรทรายแห่งดวงดาวนั้นมันไม่ได้สนใจทรายแห่งดวงดาวทุกสรรพสิ่งและมันถึงขั้นเกลียดชังทรายแห่งดวงดาวทุกสรรพสิ่งเลยด้วยซ้ำเพราะนี่ถือว่าเป็นลักษณะของพวกมันระหว่างทรายแห่งดวงดาวทุกสรรพสิ่งและอสูรทรายแห่งดวงดาวพวกมันนั้นต่างก็มีคุณลักษณะที่สามารถยับยั้งกันและกันได้นี่คือหลักการของพวกมันและเมื่อเห็นบทบาทของอสูรทรายแห่งดวงดาวเย่เทียนก็ถึงกับยิ้มออกมาเขารู้วิธีการที่เขาจะสามารถได้รับทรายแห่งดวงดาวจำนวนมากขึ้นแล้วเย่เทียนเตรียมการที่จะยกเลิกร่างกายต้องเลียนแบบของราชาแห่งความมืดออกเพื่อที่เขาจะสามารถเลียนแบบร่างกายของอสูรทรายแห่งดวงดาวได้แม้มันจะต้องใช้เวลาถึงหนึ่งพันปีในการที่เขาจะสามารถคัดลอกร่างกายของเขาได้อีกครั้งแต่เขานั้นก็ยังมีพรสวรรค์การได้เวลาถึงหนึ่งแสนเท่าแต่มันก็จำเป็นจะต้องใช้เวลากว่าหนึ่งเดือนในการที่เขาจะสามารถคัดลอกร่างกายของเขาได้อีกครั้งจากสถานการณ์ในปัจจุบันหากเวลาผ่านไปอีกหนึ่งเดือนเขาก็เกรงว่าทุกสรรพสิ่งในโลกแห่งดินแห่งนี้ก็คงจะถูกค้นพบจนหมดแล้วและมันอาจจะไม่เหลือทรัพยากรอยู่มากนักแต่การได้ความเร็วถึงแสนเท่านั้นก็ถือว่าเป็นขีดจำกัดของกฎเกณฑ์การเร่งเวลาเช่นกันแต่มันก็ไม่ได้มีสิ่งใดที่แน่นอนแต่ตอนที่เขามีสมบัติต้องห้ามอยู่ที่มันอยู่ในประเภทของเวลาขีดจำกัดเช่นนี้ก็ยังสามารถถูกทำลายได้ซึ่งมันจะสามารถทำให้เขาได้ความเร็วได้ถึงล้านเท่าหรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำแต่สมบัติต้องห้ามประเภทกาลเวลานั้นมีค่าเป็นอย่างมากและมันก็หายากอย่างที่สุดแม้ว่าผู้ตนบางคนจะรับสมบัติต้องห้ามประเภทนี้มาแต่พวกเขาไม่หวั่นที่ใช้มันในการได้เวลาอย่างแน่นอนในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเย่เทียนได้ทำการเก็บเกี่ยวสมบัติต้องห้ามมานับไม่ถ้วนและในหมู่สมบัติต้องห้ามระดับสูงมันก็มีสมบัติต้องห้ามประเภทกาลเวลาอยู่ซึ่งมันนั้นสามารถใช้เพื่อเร่งกาลเวลาได้อย่างสมบูรณ์ซึ่งมันจะสามารถได้เวลาได้ประมาณสองล้านเท่าจากการคำนวณนี้และหากต้องการที่ผ่านไปหนึ่งพันปีมันก็จะได้เท่ากับเวลาในโลกภายนอกเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นซึ่งการล่าช้าเพียงแค่หนึ่งวันนั้นมันแทบจะได้ผลพอโลกแห่งดินนั้นมีขนาดที่เท่ากับโลกโบราณและตามผลแห่งจากเครื่องขั้นนั้นจำเป็นให้ต้องใช้เวลาอย่างยาวนานในการสำรวจดินแดนทั้งหมดแต่เมื่อสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขานั้นไม่สามารถค้นพบการมีอยู่ของทรายแห่งดวงดาวได้ สัมพันธสิทธิ์ของพวกเขาจึงแทบได้ประโจเย่เทียนเย่เซินและที่ชิงเย่ได้ทำการแยกการค้นหาเดนเย่เทียนจึงได้ใช้โอกาสนี้ให้ราชาแห่งความมืดนั้นเดินทางมาหาเย่เทียนและเพียงแค่ความคิดของเย่เทียนเพียงแค่ความคิดเดียวร่างขาดรอกของราชาแห่งความมืดก็ได้สลายหายไปส่วนชุดเกราะต้องห้ามหอกสังหารสวรรค์และอาวุธอื่นๆบนร่างกายของเขานั้นก็ได้ร่วงหล่นทีละอย่างและหลังจากนั้นเย่เทียนก็เริ่มที่จะขัดลอกร่างกายของอสูรทรายแห่งดวงดาวตุ้มอสูรทรายแห่งดวงดาวขนาดมหึมาได้ปรากฏตัวขึ้นร่างกายของมันนั้นเหมือนหนูแฮมสเตอร์ที่มีขนาดใหญ่และร่างกายของมันก็ได้ถูกปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีดำเย่เทียนทำการจัดแจงร่างกายของอสูรทรายแห่งดวงดาวและทันใดนั้นร่างกายนี้ก็มีปฏิกิริยาพิเศษเพราะมันนั้นสามารถรู้สึกได้ถึงบางอย่างในที่ห่างไกลซึ่งมันนั้นเป็นความรู้สึกที่น่ารังเกียจไปอย่างมากสำหรับมันและภายใต้อารมณ์ความรู้สึกนี้อสูรทรายแห่งดวงดาวไม่เต็มใจที่จะไปยังที่แห่งนั้นตามสัญชาตญาณของมันแต่เย่เทียนนั้นไม่ใช่อสูรทรายแห่งดวงดาวตัวจริงดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่เขาจะไม่ทำตามสัญชาตญาณเหล่านี้ที่นั่นน่าจะเป็นที่อยู่ของทรายแห่งดวงดาวทุกสรรพสิ่งเย่เทียนได้ทำการคาดเดาดังนั้นเขาจึงได้ควบคุมร่างของอสูรแห่งดวงดาวเพื่อทำการไปยังที่แห่งนั้นและไม่นานจากนั้นเขาเดินทางมาถึงจุดหมายซึ่งเขาก็ได้พบทรายแห่งดวงดาวทุกสรรพสิ่งอยู่ในที่แห่งนี้เย่เทียนไม่ได้ให้อสูรทรายแห่งดวงดาวทุกสรรพสิ่งนำทรายแห่งดวงดาวทุกสรรพสิ่งออกมาเพราะเนื่องจากอสูรทรายแห่งดวงดาวนั้นไม่ได้มีพรสวรรค์ในการคัดลอกดังนั้นมันจึงไม่สามารถตรวจจับสถานการณ์โดยรอบด้านดังนั้นมันจึงมีความเสี่ยงที่จะตกตายและเขาก็ไม่ได้มีสมบัติต้องห้ามที่สามารถเทพดาได้เป็นครั้งที่สองดังนั้นเขาจึงไม่กล้าที่จะให้เกิดความเสี่ยงภารกิจของอสูรทรายแห่งดวงดาวนั้นคือการค้นหาตำแหน่งทรายแห่งดวงดาวทุกสรรพสิ่งเท่านั้นส่วนตัวตนหลักของเขานั้นจะติดตามมันไปด้านหลังเพื่อทำการตรวจสอบสถานการณ์และถ้าหากมันไม่มีอันตรายเกิดขึ้นเขาก็จะคว้าเอาทรายแห่งดวงดาวทุกสรรพสิ่งออกมาไม่นานหลังจากที่ได้คัดลอกของอสูรทรายแห่งดวงดาวจากไปร่างกายหลักของเย่เทียนก็เดินทางมาในที่แห่งนี้ซึ่งเขานั้นได้ใช้พรสวรรค์ในคัดลอกของเขาเพื่อทำการสำรวจสภาพแวดล้อมโดยรอบหลังจากนั้นก็ทำการเก็บเอาเม็ดทรายแห่งดวงดาวทุกสรรพสิ่งออกไปและด้วยวิธีนี้อสูรทรายแห่งดวงดาวก็ได้ออกตามหาทรายแห่งดวงดาวทุกสรรพสิ่งในโลกแห่งดินอยู่ตลอดเวลาส่วนร่างกายหลักของเขานั้นก็จะทำการเก็บเกี่ยวเม็ดทรายแห่งดวงดาวทุกสรรพสิ่งออกไปให้ทันทีและด้วยวิธีการร่วมมือกันแบบนี้เขาจะสามารถเก็บเกี่ยวทรายแห่งดวงดาวทุกสรรพสิ่งได้จำนวนมากมายเวลาที่ผ่านไปจึงรวดเร็วและทรายแห่งดวงดาวทุกสรรพสิ่งในโลกแห่งดินก็ลดน้อยลงเรื่อยๆจนกระทั่งเวลาผ่านไปสี่สิบวันอสูรทรายแห่งดวงดาวนั้นไม่สามารถค้นพบทรายแห่งดวงดาวทุกสรรพสิ่งได้เป็นเวลานานและมันก็ไม่รู้สึกถึงการมีอยู่ของทรายแห่งดวงดาวทุกสรรพสิ่งอีกต่อไปมันนั้นอาจจะมีทรายแห่งดวงดาวทุกสรรพสิ่งในโลกแห่งดินอยู่แต่มันอาจจะอยู่ในสถานที่ห่างไกลจนเกินไป ซึ่งเย่เทียนขี้เกียจเกินไปที่เดินทางไปยังที่แห่งนั้นดังนั้นในครั้งนี้เขาจะได้รับเม็ดทรายแห่งดวงดาวทุกสรรพสิ่งมาทั้งหมด แปดร้อยเจ็ดสิบสอง เม็ดเขาไม่รู้ว่าตามผลจากครึ่งขั้นนั้นได้รับพวกมันมามากมายเพียงใดแต่พวกเขาไม่หวั่นที่จะรับทรายแห่งดวงดาวทุกสรรพสิ่งได้มากกว่าเขาอย่างแน่นอนหลังจากนั้นเย่เทียนก็กลับมารวมตัวกันกับลูกชายและลูกสาวของเขาอีกครั้งท่านพ่อข้าได้ทรายแห่งทุกสรรพสิ่งมาเพียงแค่เม็ดเดียวเท่านั้นเย่ชิงเฉินได้หายใจออกมาส่วนที่ชิงเย่นั้นได้กล่าวมาจากบนหนทางข้าไม่ได้พบเม็ดทรายแห่งดวงดาวทุกสรรพสิ่งแม้แต่เม็ดเดียวพวกเจ้าไม่หาเจอก็ไม่เป็นไรพวกเรามุ่งหน้าไปที่โลกแห่งทองกันเถอะเราบุตรเทพเต๋าเดินทางไปยังโลกแห่งนั้นมากมายแล้วถ้าเราเดินทางไปช้ามากกว่านี้พวกเราก็อาจจะไม่ได้อะไรเลยเย่ที่ได้กล่าวเร่งเร้าออกมาได้ขอรับท่านพ่อเย่ชิงเฉินและเย่ชิงเย่พยักหน้าอย่างเข้าใจหลังจากนั้นพวกเขาทั้งสามก็จากโลกแห่งดินผ่านรอยแตกในความว่างเปล่าหลังจากที่ผ่านรอยแตกในความป่ามาแล้วในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาถึงโลกแห่งทองในตอนที่พวกเขามาถึงโลกแห่งทองมันก็ได้เกิดการสู้ในทุกของทุกแห่งและมีแม้แต่การสู้ของดาวพุธในจากเครื่องขั้นและสถานที่ที่เทียนเย่ชิงเฉินและเย่ชิงเย่มาถึงนั้นมันนั้นก็ถือว่าเป็นจุดการสู้ของดาวพุธได้ดาวผู้แข็งสุดประมาณ สี่ถึงห้า คนพวกเขานั้นกำลังแย่งชิงสายแร่ชนิดหนึ่งอยู่และทำการต่อสู้กันอย่างเมามันและในตอนที่เทียนกำลังมาถึงมันก็ได้มีการโจมตีพุ่งตรงมาเขาสลายเย่ที่ทำการสกัดกั้นมันอย่างง่ายดายและเขาก็ได้กล่าวออกมาเย็นชาในทันทีว่าพวกเจ้ากำลังหาที่ตายอย่างนั้นเลยนั่นมันบทเทเต๋าแห่งกฎวิถีไม่ใช่เลยเราบทเทเต๋าระดับผู้แข็งสุดสองสามคนได้ทำการตกใจทันทีซึ่งพวกเขานั้นได้ทำการหลบหนีออกไปอย่างรวดเร็วเพราะพวกเขาไม่กล้าที่จะสู้กันในที่แห่งนี้อีกไม่เช่นนั้นพวกเขาก็คงจะตกตายทันทีหลังจากที่เราบุตรเทเต๋าผู้แข็งสุดตอนนี้จากไปเย่เทียนและลูกๆของเขาก็จ้องมองไปที่สายแร่แห่งนั้นท่านพ่อมาคือสายแร่เสียต้องห้ามตาทามินเย่ชิงเฉินสามารถรับรู้ได้ทันทีและกล่าวออกมาแท้จริงแล้วมันเป็นสายแร่ของเสียดาต้องห้ามที่มีรสลายทามินซึ่งเป็นคุณลักษณะต้องห้ามที่แท้จริงแม้ว่ามันจะไม่มีคุณสมบัติที่สามารถสร้างอาวุธต้องห้ามขึ้นมาได้แต่มันนั้นก็ยังสามารถสร้างอาวุธแห่งเต่าที่มีคุณสมบัติต้องห้ามขึ้นมาได้ดังนั้นสายแร่ดังกล่าวก็เพียงพอแล้วที่จะสามารถสร้างอาวุธแห่งเต่าต้องห้ามมานับหมื่นชิ้นไม่น่าแปลกใจเลยที่เหล่าบุตรเทพเต่าระดับผู้แข็งสุดตอนนั้นจะทำการต่อสู้กันเพื่อแย่งสิ่งสายแร่แห่งนี้เย่เทียนได้กล่าวออกมาดังนั้นพวกเขาทั้งสามจึงเริ่มรวบรวมสายแร่แห่งนี้ให้ทันทีแต่มันก็จำเป็นจะต้องใช้เวลาอีกพักหนึ่งในการดึงเอาสายแร่เจรจาห้ามลายทมิฬออกมาจากสมบูรณ์และส่งมันเข้าสู่จาวานขนาดเล็กในร่างกายของพวกเขา เย่เทียนเข้าใจว่าสมบัติที่ใหญ่ที่สุดในโลกแห่งทองคำนั้นควรจะเป็นสายแร่ที่หายากไปอย่างมากส่วนสายแร่เศษห้ามราชมินนั้นมันควรจะเป็นสายแร่ที่ค่อนข้างมีระดับต่ำซึ่งมันไม่สามารถกระตุ้นความโลภของเราบุตรแห่งจักรครึ่งขั้นได้หรือแม้แต่เราบุตรเทตาผู้จงโคพันก็ตามในเวลานี้เราบุตรเทตาผู้จงโคพันและบุตรแห่งจักรครึ่งขั้นนั้นพวกเขากำลังต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงสายแร่ที่มีค่าไปอย่างมากอย่างแน่นอนดังนั้นพวกเขาจึงไม่มีเวลาที่จะมารวบรวมสายแร่มูลค่าต่ำเหล่านี้แต่แน่นอนว่าอาจจะกล่าวได้ว่าเราบุตรเทตาผู้จงโคพันและบุตรแห่งจักรครึ่งขั้นตอนนี้โลกมากเกินไปเพราะในโลกภายนอกนั้นเพียงแค่สายแร่ศิลาห้ามแต่ทำบินอันนี้มันก็ยังพอแล้วที่ทำให้เราบุตรเทตาผู้จงโคพันทำการแย่งชิงมันดังเอาเป็นเอาตาแต่ภายในโลกแห่งทองแห่งนี้สายแร่ศิลาห้ามอทมินกลับกลายเป็นหินธรรมดาเท่านั้นเย่ที่ได้พาลูกชายและลูกสาวของเขาออกไปค้นหาสายแร่อย่างต่อเนื่องและในไม่ช้าพวกเขาได้พบสายแร่อีกหลายแห่งซึ่งมูลค่าของมันนั้นต่ำกว่าสายแร่จีราตองฮับราธามินไปอย่างมากดังนั้นจึงไม่ใครที่คิดจะขุดมันแต่เย่เทียนนั้นจึงถามลูกชายลูกสาวของเขาว่าต้องการที่จะขุดสายแร่ระดับต่ำเหล่านี้หรือไม่ส่วนตัวเขานั้นได้ทำการสวมใส่อุปกรณ์ของราชาแห่งความมืดและได้กลายเป็นราชาแห่งความมืดเพื่อไปแย่งชิงสายแร่อาดัมค่าต่างๆและหลังจากนั้นเพียงไม่นานเย่เทียนก็ได้เดินทางมาถึงสนามรบที่ซึ่งเหล่าบุตรเทพเต่าผู้จงโคพันกำลังต่อสู้กันดูและในนี้ก็มีบุตรเทพเต่าผู้จงโคพันของภูเขาโดฮามินยกตัวอย่างเช่นบุตรเทพเต่าทั้งสามได้แก่บุตรเทพเต่าเรียวฮู้บุตรเทพเต่ายูติงและบุตรเทพเต่าพระทองคำซึ่งสายแร่แห่งนี้ได้ถูกระเบิดออกเป็นชิ้นได้หดตัวลงอย่างรวดเร็วในทันทีนั่นมันสายแร่ทองคำอมตะเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วผมเอาไว้มาชมกันต่อกันในวันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ใครจะได้ไปนะครับผมเอาละครับได้ภาพกันใดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวแล้วก็ร้อยครับของครับ